Travel in a saucer เพื่อนๆจะต้องเดินทางโดยใช้ยาน ยู เอฟ โอ จำนวนทั้งหมด สองพัน เมตร เราจะไปเอา ยู เอฟ โอ ตามเมืองที่มันเป็นชื่อม่วงก็ได้นะคะ แต่ว่าซันแนะนำให้ไปเอาที่ตรงสะพานเขียวนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคน แล้วก็ในนี้เนี่ยมันจะมีจอดชัวร์ๆเลยค่ะ หนึ่งลำ สะพานเขียวนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเมือง Coney Complex นะคะ พอมาถึงที่นี่แล้วหยิบ ยู เอฟ โอ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบระยะทางได้เลยทรายคิดว่าถ้าเกิดมาเป็นตี้เนี่ยสามารถที่จะให้คนอื่นขับแล้วเราก็อยู่เฉยๆบนยานก็ได้น่าจะนับเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันบอกว่า travel ไม่ใช่ drive เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบบไม่นับให้ใช่ไหมคะ ก็ต้องมาขับเองนะคะ แยกกันทำกับเพื่อน ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่างของจอ พิมพ์ Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ หรือถ้าอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถทำได้โดยการ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจออันนี้เลยค่ะ เบอร์นี้มันเป็น True Wallet ของทรายเองนะคะ